ตอนนี้ผึ้งพาเพื่อนๆมาที่โซน 30 นะคะ คือ 30 โซนนั่นเอง ในตัวเมืองเข้า 30 โซน แปลว่าตอนนี้เราใช้ความเร็วได้ไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ขาต้องเตรียมพร้อมที่จะเบรกเสมอในกรณีที่มองบริเวณรอบนั้นไม่เห็น ระวังคนเดินบริเวณขอบถนน ขวาก่อนซ้ายในเขต 30 โซน ขวาก่อนซ้ายนะคะ อย่างเช่นข้างหน้าขวามือเนี่ยเป็นถนน ถึงจะเป็นทางตันก็ต้องระวังรถที่ออกมาจากซอยนะคะ โอเค เราจะตรงไปอย่างเดียวนะ ระวังเด็กที่จะข้ามถนน ถ้าเห็นอะไรแวบๆ เราเตรียมเบรกได้เลยนะคะ มองซ้ายมองขวาให้เรียบร้อย เรื่อยๆ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างหน้าถนนบังคับเลี้ยวซ้าย เราก็ค่อยๆไปนะคะ ชะเง้อเยอะๆ ชะเง้อ ค่อยๆขับ โอเคค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวานะคะ ซ้ายขวาตอนนี้ก็คือว่าไม่ต้องตกใจนะคะ รถจอดทั้งสองข้าง เพราะว่าเราต้องนึกไว้เลยว่าเป็น Einbahnstraße นะ รถเลยจอดทั้งซ้ายทั้งขวา เดี๋ยวขวาก่อนซ้ายนะ ซอยเมื่อกี้อย่าลืม เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวานะคะ ซอยถัดไป Rechts abbiegen เนาะ โอเค Einbahnstraße ต้องระวังเด็กที่จะซอกแซกระหว่างรถด้วยนะคะ Einbahnstraße คุณสามารถจอดรถทางซ้ายและขวาของถนนได้ เปิดไฟเลี้ยวเรียบร้อยเนาะ มองคนข้ามถนนมีไหม ไม่มี โอเค เลี้ยวเข้าขวา ถ้ามีรถออกมาจากซอย เราก็ต้องให้เขาไปก่อนนะคะ เพราะว่าทางแคบ เดี๋ยวข้างหน้าเรามาดูป้ายกัน เห็นป้ายขึ้นไหมคะ สิ้นสุด 30 โซน ให้ทางและบังคับเลี้ยวขวาเท่านั้น แปลว่าเราจะต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาถูกไหม เลี้ยวซ้ายไม่ได้นะจ๊ะ มา เดี๋ยวผึ้งจะวนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ จุดสำคัญคือเราต้องอ่านป้ายตั้งแต่ระยะไกลเนาะ อย่างเช่นเราออกจาก 30 โซนเมื่อกี้ มันมีป้ายบังคับเลี้ยวขวาเห็นปะ ถ้าครูเขาไม่บอกอะไรเลย แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าจะต้องไปทางไหนเนี่ย ให้ดูป้ายด้วยนะคะ บางทีครูเขาลองใจเราว่าเราจะเปิดไฟเลี้ยวด้านไหน จะเปิดด้านซ้ายหรือเปล่า หรือจะเปิดด้านขวา หรือจะถาม นึกภาพออกไหมคะ เพราะว่าป้ายบังคับให้เลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นคือเลี้ยวขวาได้เท่านั้น เดี๋ยววนให้ดูอีกหนึ่งรอบเนาะวนเพื่อสร้างความเคยชินสายตาว่ามันมี 30 โซนหลากหลายรูปแบบมากนะคะ ระวังรถที่จอดผิดที่ผิดทาง ความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้างขวาเป็นถนนนะคะ ถ้าไม่มีรถมาเราถึงจะไปได้ ขาเตรียมพร้อมที่จะเบรกเสมอ โอเค ข้างหน้าถนนบังคับเลี้ยวซ้าย ตีวงกว้างๆนะคะ ชิดขอบขวาไว้ เผื่อมีรถสวนทางเนาะ เราไม่รู้ไงว่าปลายทางมันจะเป็นยังไง เราก็ต้องชิดขอบขวาไว้ก่อนนะคะ โอเค พอมาเจอลักษณะถนนแบบนี้แล้วถึงจะไม่มีป้ายใดๆ ก็ให้คิดไว้เลยว่าเป็นถนน Einbahnstraße Einbahnstraße รถจะจอดทั้งทางซ้ายและทางขวาของถนน ข้างหน้าเป็นซอยระวังรถออกจากซอยนะคะ ไม่มีรถเราก็ตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแยกต่อไปเราจะเลี้ยวขวา ก็กระจกหลัง กระจกขวา ไฟเลี้ยวขวา กระจกหลัง กระจกขวา มองข้ามไหล่ขวาเนาะ อย่าลืมท่านี้ มีคนเดินไหมขวามือ ไม่มีรถมานะจ๊ะ ค่อยๆเลี้ยว โอเค เดี๋ยวข้างหน้า ถ้ากรณีเนี้ย ผึ้งไม่ได้บอกว่าให้ไปทางไหน สังเกตป้ายดีๆนะคะ ว่าจะต้องทำตัวอย่างไร ป้ายตอนนี้คือในคีย์30 โซน มีป้าย 30 โซนสิ้นสุด และมีป้ายให้ทางพร้อมกับป้ายบังคับเลี้ยวขวา เพราะฉะนั้นไฟเลี้ยวขวาถูกไหม กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวา กระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวา และมองซ้ายด้วย ถึงจะออกมาถนนใหญ่ได้ โอเค เดี๋ยวผึ้งจะวนให้ตอนออกจากซอยอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูว่าจะต้องบังคับเลี้ยวขวาต้องทำตัวอย่างไร เดี๋ยววนให้ดูตอนออกจากซอยอีกหนึ่งครั้ง ข้างหน้านะคะจะเลี้ยวขวากระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวา กระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวาค่อยๆขยับนะคะ ไม่มีรถมาโอเค ค่อยๆขยับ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 ช้าๆ ไม่ต้องรีบ มอง 360 องศาได้เลย ข้างหน้า เห็นไกลๆแล้วว่าไม่เห็นป้ายบังคับเลี้ยวขวาเราก็ชะลอความเร็วนะคะ 30 โซนสิ้นสุดป้ายอยู่ซ้ายมือมองชัดเจน ป้ายให้ทางและมีป้ายบังคับเลี้ยวขวาก็กระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวากระจกหลังกระจกขวา มองข้ามไหล่ขวาและมองรถซ้าย และมองจักรยานที่จะข้ามถนน ค่อยๆเลี้ยวเข้าถนน โอเคค่ะ นึกภาพออกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นถนนที่บังคับออกมาจากซอยแล้วต้องเลี้ยวขวาได้เท่านั้น ตอนนี้หมด 30 โซนแล้ว เจอป้ายอะไรไหม ยังไม่เจอ ก็แปลว่าเปลี่ยนเป็น 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะ ให้นึกไว้เลยว่าเป็นถนน Vorfahrtstraße เพราะเราออกมาจากป้ายให้ทาง แปลว่าถนนนี้เป็น Vorfahrtstraße นะคะ เป็นถนนทางเอกนั่นเอง ระวังจักรยาน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป็นบริเวณเขตก่อสร้าง มองกระจกหลังทยอยลดความเร็ว ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางนะคะ ไฟเขียวไปได้ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วยนะจ๊ะ ค่อยๆหลบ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  โอเค เราจะตรงไปอย่างเดียวก่อนนะคะ ข้างหน้าสัญญาณไฟแดงไม่ต้องเร่งความเร็ว กระจกหลังลดความเร็ว ถ้าไม่มีไฟแดงให้ใช้ป้ายให้ทางเป็นเกณฑ์นะคะ ตอนนี้ไฟเขียวคุณไปได้ วิ่งตามเลนของเราเพราะบอกว่าจะตรงไปนะ และให้ชิดซ้าย เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้าย ป้ายบอกว่าถนนทางเอกไปทางซ้าย อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวนะคะ กระจกหลังกระจกซ้ายไฟเลี้ยวซ้าย กระจกหลังกระจกซ้าย มองเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ไฟเป็นสีแดง และในสัญญาณไฟจราจรมีลูกศรแบบนี้นะคะ คือเราไปได้เลยนะ ไม่ต้องให้รถสวนทางมาก่อน เราไปได้เลย ข้างหน้าถนนเราจะสิ้นสุดกระจกหลังกระจกขวาไฟเลี้ยวขวากระจกหลังกระจกขวามองข้ามไหล่ขวาและเปลี่ยนเลนนะ อันนี้เราต้องอ่านป้ายตั้งแต่ระยะไกล ความเร็วไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตัวเมือง ตอนนี้เราอยู่ที่คีลนะคะ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนเส้นนี้มันต่อกับ Bundesstraße ด้วยไงนะคะ Bundesstraße ด้วย เขาก็เลยมีป้ายกำกับเยอะแยะเลย เราจะตรงไป ถนนมี 4 เลน ถ้าจะตรงไปให้เลือกวิ่งเลนไหนคะ ทางที่ดีคือซ้ายสุด เนาะ ซ้ายสุดนะคะ เราก็วิ่งเลนนี้ได้เลย 2 เลนซ้ายสุดจะวิ่งตรงไปได้ เลนที่ 3 ขวามือจะต้องเปลี่ยนไปอีกเส้นหนึ่งนะคะ เราก็เลยต้องวิ่งเลนนี้ อันนี้คือวิธีการดูป้าย เขตก่อสร้าง ความเร็ว ระมัดระวังและทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้าเพิ่มเป็นพิเศษ เผื่อเขาเบรกฉุกเฉินนะคะ โอเค ไม่เกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ในกรณีในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ รถเล็กรถใหญ่เนี่ยวิ่งเลนซ้ายเลนขวาสลับกันไปหมดเลย เราจะต้องอ่านป้ายให้เป็น และถ้าสมมุติข้างหน้าเรามีรถบรรทุกขนาดใหญ่ หรือว่ารถที่มันสูงอ่ะ เรามองอะไรไม่เห็นอ่ะ วิธีก็คือให้ทิ้งระยะห่างจากรถคันหน้า แล้วเราจะมองป้ายจราจรบริเวณนั้นเห็น ถ้าเราวิ่งใกล้ชิดรถคันหน้าเกินไปนะคะ เราจะมองอะไรไม่เห็นเลย อันนี้คือเทคนิคในการขับเลยนะ ถ้าวันไหนเพื่อนๆเผลอไปวิ่งตามรถคันใหญ่ ให้ทิ้งระยะห่างนิดนึง เพื่อที่จะมองเห็นว่าข้างหน้าจะมีไฟแดงไหม ข้างหน้าจะมีป้ายอะไร ให้ทิ้งระยะห่างนะคะ อย่าวิ่งจี้ตูดรถคันหน้า คุณจะมองอะไรไม่เห็นเลย พอมองอะไรไม่เห็น เวลาครูบอกว่าจะเลี้ยวซ้ายนะ จะเลี้ยวขวาเราก็ไม่รู้จะไปทางไหน ถูกไหมเรามองอะไรไม่เห็นไงนะคะ เพราะฉะนั้นการทิ้งระยะห่าง ถ้ากรณีที่จะต้องวิ่งตามรถคันใหญ่เนี่ย การทิ้งระยะห่างเป็นจุดสำคัญ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันขับต่อนะคะ เทคนิคดีๆ ง่ายๆ จากชีวิตประจำวันจะทำให้เพื่อนๆได้ความเคยชินและทำให้มีพื้นฐานในการทำใบขับขี่ได้ง่ายขึ้น เชื่อผึ้งนะคะ สู้ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ